Hi สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม โคโลโบ Overlord นะครับ ในเกม 7 บาปนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ 7 บาปได้ collab กับ Overlord นะ ผมก็จะไปซูมให้ดูเลย ตอนนี้ก็มีอยู่ 250 เพชรนะ เฮ้ย กดผิดกดผิด ไปซูมครับ กดซูมเลย แล้วก็เรามีอยู่ 10 ตั๋วนะ ได้จากกิจกรรมฟรีนะ ซึ่งเป็นของแจกนั่นเอง ไปครับ ดูว่ามันจะมี 3 ตัวนะ เนี่ยเพิ่มโอกาสแล้ว 0.250 โอ้ เนี่ยนะ ผู้ปกครอง มี 1 2 3 4 มี 4 ตัวนะ ที่เข้าตู้ เดี๋ยวเราดูตู้นี้นี่ โอ้โห วันนี้ โอเค อันนี้เป็นของเติมนะ นี่เราซูม แบบปกติเลย มา 10 ตัว ไปครับ ขอได้อเบลโดกับไอซ์นะ มา ดาบดีครับ แปลงร่างด้วย ตุ้ม โอ้โห ไม่กัน ไม่สวนนะ ไปครับ มาแล้วอีกที มีสี โอ้สีทอง สีทองมีโอกาสรู้ไหมเนี่ย ข้ามเลยครับ เฮ้ย โอ้โห ได้ตัวเลยอ่ะ ไอ เผ่าหนองฟ้าหรือเปล่า ดูเซต โอ้โห ดูเซตไม่ดีนะ แต่ก็ ดี เราอยากได้ตัวโคโลโบมาก่อนนะ เป็นตัวผมยังไม่ได้เลย เก็บสะสมมันแล้วกัน ไปครับไปต่อ ปุ๊บ ดาบไม่ดี ตาแดง ไปครับ แปลงร่างเลย กระเด็นไหม โอ้โห เรากระเด็น ไม่มีส่วนนะ ไม่มีส่วน ไปต่อครับ เฮ้ย สกิปแดง ดาบดี อุ้ย แปลงร่าง ขั้นสอง สวน โอ้โห ไม่สวนอ่ะ รับไว้ นี่เข้าไปครับ อันนี้ดาบดีนะ บอกเลย ปุ๊บ ทอง มีโอกาสแตกลุงนะ ชนะไหม เฮ้ย โดนดัน ยังไง ฟูลเคาน์เตอร์ เอ้า มีโอกาสแตกลุงแน่นอน ยังไง ลุงหนึ่งตัว ข้ามเลย ปุ๊บ เฮ้ย ได้แชร์เดียมา สวยครับ เฮ้ย ถือว่าครั้งนี้ดีนะ เดี๋ยวได้อัลเบโดกับไอซ์ครับ ไปต่อครับ เชียร์เทียมมาแล้ว ดาบดี ดาบพอดีพอได้นะ แผงล่าง ขั้นแรก รับไว้ มีโอกาสแตกลุงไหม ไม่น่า เฮ้ยมีลุง โอเค นะเสมอ ได้ลุงหนึ่งตัว โอเคข้ามเลย ครับเฮ้ยได้ไอสวยโอ้โหมาอย่างละตัว เหลือเบลโดนะเหลือเบลโด เนี่ยเราดู โอ้โห อันนี้ SSR นะต้องมี UR ที่ เหลือเบลโดครับเบลโด มาอย่างละตัว เกมมันเอาเรื่องจัดใบไม้กิ่งไม้ ไม่ดีไม่ดีสคริปต์เลย เบลโดจะมาหรือเปล่าตัวโกงนะ ไปต่อครับ อยากเห็นเอสคานอร์ครับ เอสคานอร์มาหรือเปล่า โอ้กิ่งไม้อีกแล้ว ข้ามเลย มีกิ่งไม้เทพไหม กิ่งไม้นี่โคตรกาก ไปต่อครับ เอาเบโดเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว โอ้โหดาบหัก ไปข้ามเลย มากันต่อนะมากันต่อ ครับ อีกสองรอบนะ สกิปแดง ดาบดีอยู่ตาแดงเฮ้ยมีพระอาทิตย์ สวยแปลงร่างครับสอง อุ้ม สวัสดีครับรออะไร มาแล้วพระอาทิตย์เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เอ้ยคานอมา มาดิมาดิสองตัว ลุง นั่นไงจริงด้วย เมื่อกี้เห็นพระอาทิตย์ด้านหลังไปครับ ชนะแน่นอน เดี๋ยวคานอมา นานทีผมจะได้นะ ปกติไม่ได้ ไป ตุ้ม ตาย มีสามตัวไหมเฮ้ยสามตัวเฮ้ย โอ้โหลูเชส โอ้โหตัวก็โอ้โหตัวกระโบกครับยา เฮ้ยได้สามตัวเลยเหรอ ปกติไม่เคยแตกสามตัวนะ เฮ้ย โอ้แม่งโอ้โห ปกติผมได้แค่สองตัว ไปต่อครับ ครับ ไปต่อไปต่อ ค่อยๆครับใจเย็นๆยังไม่ใช่ลุง ลุงไหม ยังไม่ใช่ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน สีลุงโอ้โหทองมา มันน่าอยู่ท้ายๆแหละ มาต่อ ลุงมาแล้วเอาไปดู โอ้โหได้ไอ้ตัวได้สองตัว ไปดูไปดู ต่อไปเอาไปดูมา ลุงมา โอ้โห ไม่ใช่ตัวนี้น้อง เอาไปดู โอ้โหเราได้ไอซ์มา ได้อยู่ ไป30เพชรสุดท้าย เฮ้ยหมูมา ดาบหักด้วยโอ้โห ไปเกลือ ไม่ได้เอาเบลโดโอ้โห ตัวเดียวครับคุณผู้ชม คนดูครับ แอบเสียดายเนี่ยเราได้มา3ตัว2ตัว เอาเบลโดไม่มาได้ไงอ่ะโอ้โห ได้ไอซ์มา2ตัวแลกได้ไหมเนี่ยมันมีแลกไหมเนี่ย ยังไงโอ้โหโอ้โห โอ้โห มีชิ้นส่วนแลก โอ้ต้องใช้3มันนี่ว่ะ จบละ เรามี1ตัวนะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ น่าจะได้แหละมีโอกาสได้เวโด เว้ยเอาเว้ย เราชอบไม่ได้ เวโดนี่ออกยากนะ โอ้ไอซ์มา2ตัวเดี๋ยวเราเก็บเหรียญ อันตีไว้ก่อนนะ แคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อน เฮ้ย เห็นหน้ามืดเลย โอเค ไปครับครับ ไม่ต้องเป็นอันต้านะอันต้าที่ ไอ ไปครับนี่ไงโอ้ยูอาร์แม่งจะ แนล่างนี่แหละ ไปอุนโก ไปอีกตัว แชร์ทีครับ วิวัฒนาการ โอ้โห ขาดสมุด เราไปแลกเลย สมุด3ดาวเนี่ย ไปครับ สมุด3ดาวคิง นี่เราต้องเอา อันนี้ดิต่ำกว่า 10 อันเลย โอเคครับได้แล้ว อัศวิน แล้วอยู่ได้ท้ายไง โอ้โหเสียดายเนี่ย เดี๋ยวเหลืออีกสัปดาห์หนึ่ง ได้อยู่นะมีโอกาสได้อยู่ลุ้นอยู่ มา เลย ต้ม มือดูไม่มาโอ้ แล้วไอซ์อยู่ไหน นี่ไงเราอัพเวลกันนะ ไออินโก เวลโอ้โห แต่คาถาไม่ได้นะ ต้องเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า น่าจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์แหละ เออเนี่ย ต้องเป็นของอันนี้ ไอเทมเวอร์ โอ้โหคาถาโคตรกาก เดี๋ยวเรา รอได้กล่องก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเราแลกกล่องอะไรนี่ดิ ผมมีอันนี้อยู่มีอันนี้อยู่ แลกของไงแลกของ แลกเปลี่ยนกิจกรรมนี่ไง อาวุธศักดิ์สิทธิ์จงมาซะ ไม่มีชุดด้วยเหรอเดี๋ยวผมแลกชุดด้วย มีอะไรบ้าง มีคาถาแล้วก็ชุด ชุดน่าจะกากอะ แลกไว้ก่อน ชุดไม่ค่อยเท่เลย ชุดคลาสสิกอะเท่แล้ว ไหนกล่องไหนกล่อง ไงกล่องโฮโลโบ เปิดเลยครับ มา ไออยู่ไหนไออุนโท นี่นะ ปรับเป็นอันนี้เลยตัวเดิม แล้วเราก็อาวุธศักดิ์สิทธิ์ ไป ครับเลย ปริง เอา นี่ไงต้องเป็นคาถาเนี้ย ไอเทมเวิร์ โหแม่งเท่จัด ใช้นี่ดิ เอ้า ต้องกดใช้ก่อนนะ อ๋อแล้วทำไมมันถือคาถา เฮ้ยเกม เราปลุกพลังก่อน ใช้ดาวไป ปุ้ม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  บั๊กหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมีใส่หมวกด้วย โอ้โห เปลี่ยนไงเออเปลี่ยนชุด เออ อย่างนี้ดิ เสริมคอตุม ไป อ๋อต้องเป็นชุดพวกนี้ ว่าอันนี้คลาสสิกอะเท่อะ เอ๊ะ แต่ถ้าใส่คอตุมไม่ได้จะบวกเปอร์เซ็นต์อยู่อะสแต็กนั่นเอง ไป เชียร์เทียเดี๋ยวค่อยอัพทีหลังนะ เรา ไออุนโก60ก่อนนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ เราไปเดิน PVP เดี๋ยว ผมก็ยังไม่ใส่ของนะมันต้องจัดของเยอะนะ นี่นะ โอ้โห นี่ แต่รู้สึกตัวมันเล็กนะ ยังไม่รู้อะ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ